สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยครับ นี่คือ Changan Lumin นี่น้องหน้าง่วงของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะเรามา Static Preview พาชมรอบคันกันก่อน มีทดลองขับเล็กๆ น้อยๆนะครับ ส่วนการเปิดตัวและราคาจำหน่ายจะไปเปิดที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ Changan Lumin นะครับจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยสองเวอร์ชันด้วยกันนะ ก็มีเวอร์ชันที่เป็นการชาร์จแบบ เอ ซี แล้วก็เวอร์ชันการชาร์จแบบ DC ได้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถ City Car EV ที่ชาร์จ DC ได้นะ ด้วยไซส์แบบนี้นะ เพราะว่าคู่แข่งของเขาอีกคันนึงเนี่ย Wuling Air EV เนี่ยเขาชาร์จได้แต่ เอ ซี ก็จะชาร์จนานหน่อยนะครับ ส่วน Changan Lumin เขาเอาระบบชาร์จ DC ใส่มาให้ด้วยนะ แต่ราคาจำหน่ายก็อย่างที่บอกยังไม่ทราบนะ แต่คาดการเล่นๆ คาดว่าจะเปิดตัวมาในราคาประมาณ สี่แสน บาท ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะ บอกเลยว่าเป็นรถ EV คันแรกนะครับที่เข้าถึงได้ง่ายแน่นอนนะครับ ก็เจาะกลุ่มวัยรุ่นนะ อยากใช้รถยนต์ไฟฟ้า อยาก trendy ขับใช้งานในเมืองไม่ได้ต้องการขับขี่ระยะทางไกลมาก หรือว่าขับรถเร็วมากนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่น่ารักสุด cute นะ อย่างที่คุณเห็นเลยดีไซน์มาในทรงกล่อง แต่ว่ามีความโค้งมนน่ารักไม่มีเหลี่ยมสันก็จะดูแบบว่า cute ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือไฟหน้าที่ออกแบบมาเป็นดวงตา แต่อันเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่าน้องหน้าง่วง ส่วนจุดชาร์จไฟนะเพื่อนๆจะอยู่ที่แก้มข้างด้านขวาด้านหน้านะครับ ก็กดไปเลยนี่กดไปปึ้ง มันก็ออกมาอย่างที่บอกไปว่ามันมี สอง เวอร์ชันมีทั้ง เอ ซี ชาร์จ แล้วก็ DC ชาร์จ แล้วก็จะมีรุ่นเวอร์ชันที่เป็น เอ ซี ชาร์จ อย่างเดียวนะอ่ะเพื่อนๆเปิดออกมาปุ๊บ นี่ เอ ซี กับ DC ถ้าเป็นการชาร์จแบบ เอ ซี เนี่ยจะรองรับกำลังไฟสูงสุดเนี่ย สามจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็คือเหมือนชาร์จกับไฟบ้านเลย Emergency Charge ก็คือเอาไปปลั๊กไปเสียบได้เลยนะครับ แต่ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยอาจจะนานหน่อยนะ น่าจะมีแบบเป็น สิบ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ส่วน DC Charge เนี่ยจะรองรับกำลังไฟสูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยทั้ง สอง เวอร์ชันเนี่ยทั้ง เอ ซี แล้วก็ DC Charge เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุประมาณนะครับ ยี่สิบแปด กิโลวัตต์อาวจริงๆอ่ะความจุมันจะเหลื่อมกันนิดนึง มี ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า กว่าๆกับ ยี่สิบแดจุดศูนย์แปด ผมก็ตีให้เป็น ยี่สิบแปด กิโลวัตต์อาวไปเลยแล้วกัน สามารถขับได้ไกลนะครับ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จ ดีไซน์ด้านข้างนะครับ ตัวหลังคาเนี่ยจะเป็น floating ลอยตัว ก็คือเขาจะทำเสา A เสา B เสา C ตรงนี้เป็นสีดำให้มันดูกับหลังคาเนี่ยมันลอยขึ้นมา เออ มันก็จะดูมีมิติตัวถังที่มันดูน่าสนใจ ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูก็จะแนบไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะ นี่ ใช้งานก็กดลงไปแล้วก็เปิดออกมา ก็เหมือนกับในซุปเปอร์คาร์เหมือนใน จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า เออ นี่นะ เท่ แล้วก็ด้านท้าย นี่ด้านท้าย ด้านบนเนี่ยเสาอากาศครีบฉลามนะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านท้ายก็ดีไซน์ไฟท้ายก็เป็นดวงตา นี่ก็เหมือนกับด้านหน้าเลยเป็น แอล อี ดี นะ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ นี่มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้องมองหลังมาให้ ส่วนพื้นที่ข้างหลัง อ่า เปิดขึ้นมา ฟึบ ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ตรง ตรงป้ายทะเบียนเมื่อกี้หาอยู่พักใหญ่เลย ทั้งหลังตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้พับเบาะที่นั่งแถวหลังลงไปเนี่ย มีพื้นที่ความจุเนี่ย หนึ่งร้อยสี่ ลิตร แต่ถ้าพับเบาะหลังลงไป เบาะหลังพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นี่พับลงไปนะครับ ทั้งหลังตรงนี้จะมีพื้นที่ ห้าร้อยแปดสิบ ลิตรทันทีนะครับ ก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยได้ สอง ใบเลย อ่า ก็ถือว่ามีความอเนกประสงค์พอสมควรนะครับ เห็นคันจิ๋วๆแบบนี้ เบาะที่นั่งแถวหลังนั่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปนั่งให้ดูอีกทีนะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ต้องบอกว่ากว้างเหมือนกันนะ คือมันก็ไม่ได้แคบด้วยไซส์รถมันก็ประมาณนี้ใช่ไหม แต่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าถ้านั่งกันสองท่านเนี่ยไหล่ก็ไม่เบียดกัน ต้องบอกว่าขับสบายเหมือนกับรถซิตี้คาร์ปกติทั่วๆไปเลย ไม่ได้แคบไม่ได้ดูอึดอัด แล้วก็การจัดวางนะครับ ตัวปุ่มสั่งการต่างๆนะครับ หน้าจออะไรต่างๆ ก็ต้องบอกว่ามีความมินิมอลนะครับ เรียบง่ายแต่ว่าใช้งานง่าย อ่ะ ก็เป็นปุ่มกดจอตรงกลางตรงนี้ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันของ Changan เองนะ ตรงนี้ก็มีเนี่ย Car Auto Navi อะไรต่างๆ มีดนตรี มีรับสาย มีอะไรต่างๆ มันเป็นระบบ Car Auto ของ Changan Lumin เอง ซึ่งระบบ Apple CarPlay เนี่ยจะรองรับเช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องอัปเดตผ่านออนไลน์ อ่า ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันอัปเดตผ่านออนไลน์ ซึ่งประเทศไทยจะพร้อมใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ก็เปิดตัวใช้ตัว Car Auto ไปก่อน สิงหาคมก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ ก็โอเค ตรงนี้จอใหญ่นะ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างไหลลื่นนะครับ โอเคเลย แล้วก็ปุ่มเปิดแอร์ปิดแอร์ เออ ดีหน่อย ไม่ได้มาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะเพื่อนๆ นี่อยู่ตรงนี้ นี่หมุนเอา เห็นไหม เออ แล้วก็ปุ่ม เอ ซี นี่ แอร์ต่างๆ อุณหภูมิอยู่ตรงนี้ นี่ปุ่มกด เป่าขา เป่าหน้า รับลมภายนอก อากาศหมุนเวียนในรถอะไรต่างๆ เป็นปุ่มกดหมด อันนี้ดี ผมชอบใช้งานง่าย แล้วก็จอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอสีด้วย แล้วก็แจ้งรายละเอียดค่อนข้างครบครันนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ ระยะทางที่ขับได้อะไรต่างๆนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับก็เป็น multifunction ท้ายตัดอย่างนี้นะ D shape สามก้านพวงมาลัยค่อนข้างเบานะเนี่ยเบานะ นี่ขนาดจอดอยู่เนี่ยเอานิ้วเดียวเนี่ยนิ้วเดียวเกี่ยวเล่นนะหมุนได้เออแล้วก็ multifunction ต่างๆให้มาครบ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วก็มันเป็นรถไฟฟ้าเนาะเกียร์ไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็หมุนเอาแบบนี้นะนี่ไม่มีเกียร์ P นะนี่หมุนเอาเนี่ยเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R นี่หมุนเอานะครับแล้วก็เบรกมือเป็นแบบนี้ นี่เบรกมือ manual อย่างนี้นะครับเปิดปิดกระจกอยู่ที่ตรงนี้นะเพื่อนๆแผงประตูไม่มีนะ ขึ้นมาเฮ้ยจะเปิดกระจกคุยกับเพื่อนนี้ต้องต้องกดตรงนี้นะนี่นี่กดเอานี่นะกดเอาล็อกประตูปลดล็อกอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มโหมดการขับขี่มี E ก็คือ Eco แล้วก็มี S ก็คือ Sport อ่ะมีจุดเสียบ ยู เอส บี นี่เชื่อมต่อกับหน้าจอแล้วก็ Power Outlet สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้ ปุ่ม Push Start นี่คันนี้ขึ้นมาต้องกด Start นะเพื่อนๆไม่ใช่ขึ้นมาแล้วเหยียบเบรกใส่เกียร์ D ไปได้เลยนะคันนี้มี Push Start แล้วก็คันเกียร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ก้านเหมือนกับตัว Deepal นะอ่านี้ก็คือ ฟีเจอร์แล้วก็รายละเอียด ภายในตอนหน้าแล้วกันนะสวยงามนะเนี่ยวัสดุอะไรก็ดูดีนี่มีการใช้หนังหุ้มเดินตะเข็บด้วยสีสันภายในเนี่ยมีให้เลือกสองสีนะเพื่อนๆมีสี two-tone ก็คือสีเทากับสีดำแบบคันนี้และอีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวกับสีส้มอันนี้แล้วแต่ชอบเลยชอบสีแบบไหนไปเลือกแบบนั้นนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับปรับ manual นะไม่ใช่ปรับไฟฟ้าก็ดีนะครับขึ้นลงง่ายนะเวลาขึ้นไปแถวสองก็ใช้งานง่ายอ่าเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูว่าแถวสองเนี่ยตอนหลังนั่งได้จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูนะครับขึ้นวิธีการขึ้นก็ดึงในตรงนี้นะเลื่อนไปข้างหน้าหน่อยเออขึ้นมาฟุ๊บ อ้าวเอาเลื่อนถอยหลังมาหน่อย ปึ๊บ อ่ะ เอ็นมาหน่อยคนขับนั่งหลังตรงเกินอ่ะอยู่ในท่านี้ นี่นี่คือท่าคนขับนี่คือผมนั่งนะครับก็นั่งได้นะเพื่อนๆขาเนี่ยหรือว่าขาผมสั้นวะ legroom ก็เหลือนะเหลือเกือบหนึ่งคืบนะครับแล้วก็ headroom เนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็นั่งได้ไม่ติดไม่ชิดไม่ชนด้วยเพราะว่าหลังคาดูค่อนข้างสูงแล้วก็มีกรอบหน้าต่างส่วนตัวให้ด้วยเออไม่อึดอัดถ้าตรงเนี้ยไม่มีนะก็ดูตึบอยู่ถ้าคนขับเข้ามานั่งแต่ตรงเนี้ยเขามีกรอบหน้าต่างมาให้ก็ถือว่าโอเคนะนั่งได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังให้หนึ่งจุดนะเป็น Type A เออก็โอเคเดินทางใกล้ๆอ่ะสมมติว่าทำงานออฟฟิศอ่ะเป็นพนักงานออฟฟิศเฮ้ยมึงกลางวันกินข้าวกันเออขึ้นรถกูมาเลย สามสี่ คนขึ้นไปขับไปจอดในเมืองอ่ะไปสามย่านเงี้ยรถใหญ่หาที่จอดยากนะนี่ Changan Lumin เข้าไปเจอช่อง ปุ๊บจอดได้กินข้าวแล้วเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ใช้งานละกันนะครับนั่งได้นั่งได้เด็กก็นั่งได้นะครับผู้ใหญ่อย่างผมก็นั่งได้ไม่ติดโอเคถือว่าใช้ได้ครับ อ่าแล้วจะลงลงไงอ่ะ ก็ต้องไปดึงตรงนี้อ่ะคนขับลุกไปแล้วเอ้ยไม่เปิดประตูให้ผมเลยและหนึ่งไฮไลท์ของ Changan Lumin ครับนั่นคือประตูนะครับสามารถเปิดได้กว้างมากๆทำให้ก้าวขึ้นลงห้องโดยสารได้สะดวกสบายสุดๆครับนี่กว้างจริง ส่วนสมรรถนะนะครับกำลังมอเตอร์ของเจ้า Changan Lumin เนี่ยเขามีมอเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับกำลังสูงสุดเนี่ย สี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด แปดสิบสาม นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ เนี่ยทำได้ใน หกจุดห้า วินาทีนะครับแล้วก็ top speed เนี่ยสามารถขับได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็อาจจะฟังดูไม่ได้เร็วมากนะแต่อย่างที่บอกไซส์รถมันอย่างนี้มันก็เน้นขับในเมืองนะครับเน้นความประหยัดคล่องตัวใช้งานง่ายๆนะครับมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก trendy นะครับสดใสใครขับก็ดูมี taste นะแต่ทั้งนี้นั้น เขามีรถให้เราทดลองขับด้วยแบบเล็กๆน้อยๆขับในสตูดิโอเนี่ยแหละก็เดี๋ยวไป ทดลองขับกันดูดีกว่าว่าเอ้ยไอ้เจ้า Changan Lumin เนี่ยเป็นยังไง handling ใช่ไหมขับคล่องตัวจริงหรือเปล่าไปเดี๋ยวผมไปลองขับข้างนอกให้ดูครับ อ่ะก็เรามีโอกาสได้มาลองขับแบบเล็กๆกระจุงกระจิงนะแต่ก็เออได้มาดูดีไซน์ภายในได้ลอง feeling handling นิดหน่อยนะครับก็ดูว่าการใช้งานเนี่ย จำลองว่าขับในเมืองแล้วกันรถติดๆนะซอกแซกมุดอะไรเงี้ยเป็นอย่างไรกับเจ้า Changan Lumin คันนี้นะครับอ่ะนี่นะปุ่มเกียร์เป็นหมุนๆอย่างนี้น่ารักนะครับแล้วก็มีเบรกมือนี่ ดึงลงปุ๊บก็เราก็ เดินทางนะครับน้ำหนักพวงมาลัยเบานะเพื่อนๆเห็นไหมเบามากนะเบาหวิวแต่ก็โอเคแหละเพราะว่าตัวรถมันมันเล็กอยู่แล้วมันคล่องตัวมันจิ๋วอ่ะนี่ดูรัศมีวงเลี้ยวเป็นไง โอ้ ใช้งานในเมืองซอยแคบๆน่าจะคล่องตัวมากๆเลยนะเนี่ย ลองลองเนี่ยดูการหักพวงมาลัยหนึ่งรอบ ประมาณ เกือบเกือบสองรอบนะก็กลับรถได้แล้วนะครับอ่ะสลาลอมนิดนึง ดูการพลิกรถปึ๊บอ่าหักไปสุดดูกลับรถอีกวงหนึ่งปึ๊บ แต่พวงมาลัยมันเบามากเลยนะเพื่อนๆ นี่ ก็ได้ขับแค่นี้แหละครับนะครับทุกคนก็ได้ขับแค่นี้แหละครับเพราะว่ามันตอนที่เราถ่ายเนี่ยรถมันยังไม่ได้เปิดตัวนะยังไม่เปิดราคาเลยเขาก็ไม่อยากให้คนข้างนอกเนี่ยเห็นนะครับอ่าแล้วเวลาจอดทำอย่างไรจอดเนี่ย ตัว Changan Lumin เนี่ยเขาไม่ได้มีเกียร์ P นะเพื่อนๆปกติเราจะเจอเกียร์ P ที่แบบว่าจิ้มกดลงไปใช่ไหมอันเนี้ยมันจะเป็นเกียร์ N อย่างนี้นี่เราก็หมุนมาเป็นเกียร์ N แล้วเราก็ดึงเบรกมือเอา นี่นี่คือการจอดแล้วของ Changan Lumin นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเผลออ่ะสมมุติว่าเผลอไม่ได้เข้า P บางครั้งเกิดโอกาสเผลอได้ใช่ไหมลืมได้สมมุติว่าใส่เกียร์ D อยู่นะนี่เกียร์ D dog อ่าสมมุติว่าผมดึงเบรกมือเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนใส่ D dog แล้วเผลอปลด belt อ่าเหมือนจะลงรถแล้วตัวรถมันจับแล้วปลด belt เปิดประตูปึ๊บเห็นไหมเกียร์มันผลักมาเป็นเกียร์ N ให้เองเออเพื่อความปลอดภัย และนี่คือรายละเอียดภาพรวมเบื้องต้นต้องบอกว่าเบื้องต้นของ Changan Lumin นะก็เป็น EV ในกลุ่ม city car น้องใหม่ที่จะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยนะก็จะเป็นรุ่นที่สามนะครับของ Changan ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะราคาค่าตัวเนี่ยจะเปิด ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ถ่ายก่อนราคายังไม่ทราบแต่ก็สามารถคาดการณ์ได้นะครับที่ประเทศจีนเองเนี่ย Changan Lumin เนี่ยผมก็เคยไปจีนกับเขามาใช่ไหมราคาค่าตัวที่ประเทศจีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาในไทยอย่างคู่แข่งอย่างวูหลิง Air EV เนี่ยเขาก็มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทนะครับผมก็เชื่อว่า Changan Lumin เนี่ยก็จะเปิดตัวมาใน range ราคานี้แหละนะครับประมาณ สี่แสน แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิน ห้าแสน บาทมันจะไปชนกับ Neta วี ทู ที่เราก็เพิ่งไปถ่ายมาแล้วก็จะเปิดตัวในงานเช่นเดียวกันเพราะว่ารถมันไซส์เล็กกว่าถ้าราคาไปขี่ ห้าแสน เมื่อไหร่น่าจะเหนื่อยนะน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ สี่แสน ก็รอติดตามกันได้ถ้าวันที่เปิดตัวเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีว่าราคา Changan Lumin เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไซส์ของรถเพื่อนๆถ้ามาเห็นคันจริงอ่ะถ้าดูในภาพอาจจะมองว่ามันเล็กนะแต่ฐานล้อจริงๆก็เกือบสองเมตรนะเพื่อนๆ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรแล้วก็ภายในเมื่อกี้ได้นั่งให้ดูแล้วก็ไม่ได้แคบนั่งได้นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น city car แบบ compact หน่อยเน้นใช้งานในเมืองนะเน้นกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกผมบอกเลยว่า Changan Lumin เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับดูจบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ